สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเรียนกับวิชาคณิตศาสตร์กับ Kru Erg เหมือนเดิมค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเรียนอยู่ในบทที่ 2 เรื่องเกี่ยวกับตัวประกอบของจำนวนนับ การหาหรมหรือตัวหารร่วมมาก และครนหรือตัวคูณร่วมน้อยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการทำโจทย์ปัญหาในเรื่องของตัวหรมและครน ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า 32 และ 33 เดี๋ยวเราเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ
ข้อ 1 โจทย์บอกว่าหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 98 และ 140 ได้ลงตัว ให้นักเรียนขีดไฮไลท์ที่คำว่ามากที่สุด เจอคำว่ามากที่สุด มากที่สุดแปลว่าอะไรคะ มากที่สุดแปลว่ามากก็คือมอม้าใช่ไหมลูก มอม้าก็คือหรม นักเรียนขีดที่โจทย์ตามคุณครูได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาลองทำกันเลย วิธีทำเขาบอกว่าให้หาหรม โจทย์เนี่ยก็แปลว่าอะไร แปลว่าหาหรม ของ 98 กับ 140 แค่นี้เอง ก็หาหรมตามปกติเหมือนที่เราเรียนมา นักเรียนก็ตั้ง 98 กับ 140 ข้างหน้าโค้งๆเหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างขีดเส้นด้วยไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเลขเวลาเราทำนะ คุณครูให้หลักการจำไว้แล้วว่าถ้าเป็นเลขคู่ เช่น 2 4 6 8 เราจะใช้แม่ 2 ในการนำไปหาร จำได้ไหม 3 6 9 เราใช้แม่ 3 ลงท้ายเลข 0 กับเลข 5 เราจะใช้แม่ 5 นะคะ เลขที่เหมือนกัน 11 22 33 เลขเบิ้ลเนี่ย เราใช้แม่ 11 อันนี้คือทริคการจำแบบรวดเร็วแบบทำแบบง่ายๆ เนาะทีนี้ 8 เราดูเลขตัวสุดท้ายมันคือ 8 กับเลข 0 8 กับ 0 อยู่ในไหน อยู่ในจำนวนคู่ เป็นเลขคู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใช้แม่ 2 เราก็หาร เวลาเราหารสั้นเราสามารถหารทีละตัวได้นักเรียนแบ่งออกเป็นทีละตัวได้นะคะ แบ่งออกเป็นทีละตัวแบบนี้ได้ ตัวแรกก่อน 2 อะไรได้ 9 2 4 8 เหลือเศษ 1 เห็นไหม เราตัด 9 ทิ้งได้ กลายเป็นเลขอะไรลูก กลายเป็นเลข 18 2 อะไรได้ 18 2 9 18 โอเคไหม ได้แล้ว 1 ตัว ต่อไป ตัวต่อไปนักเรียนดูถ้าเราแบ่งออกเป็น 3 ตัวมันจะเป็น 1 4 0 ใช่ไหมคะ 2 อะไรได้ 1 มีไหม ไม่มี มันไม่พอ เราก็ขยับเป็น 2 ตัว เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 14 2 2 อะไรได้ 14 2 7 14 เหลือ 0 1 ตัว 2 คูณอะไรได้ 0 2 คูณ 0 ได้ 0 ได้แล้ว ต่อไป ข้างหน้าเขียนโค้งๆเหมือนเดิม ข้างล่างขีดเส้นให้เรียบร้อย ต่อไปนักเรียนดูมี 49 กับ 70 เลขตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือเลข 9 กับเลข 0 ใช่ไหมคะ 9 กับ 0 มันไม่ตรงล็อกเรา เราดูใหม่ เมื่อมันไม่ตรงที่เราเป็นข้อควรจำไว้ เราดู 49 กับ 7 ดูที่ตัวเลข 49 กับ 7 แม่อะไรหารได้ลูก แม่ 7 ใช่ไหม เราก็ใส่ 7 ท่องได้เลย 7 อะไรได้ 49 7 7 49 7 อะไรได้ 70 70 เป็น 70 โอเคไหม ทีนี้ 7 ตัวต่อไปของเรา มี 7 กับ 10 เรารู้ว่า 7 เนี่ยคือจำนวนเฉพาะใช่ไหม จำนวนเฉพาะก็คือเราติดตรงนี้ จำนวนเฉพาะแสดงว่าตัวเลขที่จะมาหารได้ก็ต้องเป็นตัวมันเอง คือเลข 7 7 หาร 7 ได้แต่ 7 หาร 10 ได้ไหมคะ ไม่ได้ เมื่อหารไม่ได้ก็จบแล้ว เราก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เราตอบได้เลย ก่อนตอบนะคะนักเรียน ให้นักเรียนสรุปก่อน นักเรียนสรุปความรู้ก่อน สรุปที่เป็นคำตอบของเราเองก่อนว่า อันนี้ก็คือหรม.ที่เราหาใช่ไหม หรม.ของ 98 กับ 140 คือเวลาตอบนักเรียนต้องเอาตรงไหนมาตอบคะ เอาข้างหน้ามาตอบ จำได้ไหม เพราะฉะนั้นจะได้ 2 คูณ 7 แค่นั้น เอาข้างหน้ามาตอบ 2 คูณ 7 เป็น 14 คำตอบเราได้แบบนี้ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราจะมาตอบเอง ตอบจากในคำตอบตามในหนังสือ นักเรียนก็ต้องทวนคำถามนะ นักเรียนก็ทวนคำถาม เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าจำนวนนับ ดูจากโจทย์นะลูกเนี่ย ดูจากโจทย์ข้างบน จำนวนนับที่มากที่สุด ที่หาร 98 กับ 140 ได้ลงตัว คุณครูขอ คืออะไรคะ แล้วก็เอาคำตอบมาตอบได้เลย ตอบแค่ 14 ได้เลย แค่นี้เอง โอเค ต่อไปข้อ 2 เขาบอกว่า หารจำนวนนับที่น้อย เจอคำว่าน้อย นักเรียนเอาปากกาไฮไลท์ขีด หารจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร 26 65 และ 80 ได้ลงตัว เจอคำว่าน้อย น้อยคือนอหนู นอหนูก็ต้องเป็นคอ รอ นอ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าข้อนี้ให้เราหาครนนั่นแหละ เราก็ทำเลย วิธีทำ คือให้นักเรียนหาครนของ 26 65 แล้วก็ 80 ข้อควรจำ ยังจำได้อยู่ไหมเลขคู่ เมื่อกี้บอกแล้ว 2 4 6 8 เราจะใช้แม่ 2 3 6 9 ใช้แม่ 3 ลงท้าย 0 กับ 5 ใช้แม่ 5 เลขเบิ้ล 11 22 33 อะไรก็แล้วแต่ที่เลขเหมือนกันเราจะใช้แม่ 11 อันนี้คือคร่าวๆเนาะ ทีนี้เรามาดูกัน วิธีการทำ ครน คอควาย ใจดี เมื่อเป็นคอควายใจดี คอควายจะหารกี่ตัวก็ได้ หารได้แค่1ตัวก็ได้ หรือหารได้ทั้ง2จำนวนก็ได้ หรือจะหารได้รวดเดียวทั้ง3จำนวนก็ได้ แล้วแต่เรา เราจะเอาแบบไหนก็ได้ สมมุติเราเจอมี6 มี5 มี0 มี5กับ0 ครูบอกว่าครูอยากใช้แม่5ไปดูซิใช้ได้ไหม 5 5 อะไรได้26 มีไหมคะ ไม่มี เมื่อไม่มีนักเรียนก็ทำไงลูก ชักลงมาเป็น 26 เหมือนเดิม หารไม่ได้ไม่เป็นไรก็คือชักลงมารอ เดี๋ยวหารกับตัวต่อไป ต่อไป 5 อะไรได้ 65 หารทีละตัวก็ได้ 5 1 5 เหลือเศษ1เป็น 15 5 3 15 โอเคไหม ต่อไป 5 อะไรได้ 80 ทีละตัว 5 1 5 5 แล้ว 6 7 8 เหลือเศษ 3 8 ไปแล้วก็เป็น 30 เห็นไหมคะ กลายเป็นเลข 30 นะ 5 อะไรได้ 30 5 6 30 แค่นี้ หารใหม่ ครน.ก็ท่องไว้ ครน.คอควายใจดี หารกี่ตัวก็ได้ หารได้1ตัวก็ได้ 2ตัวก็ได้ หรือ3ตัวก็ได้ แล้วแต่นักเรียน นักเรียนเห็น 13 กับ 26 ไหม 13 กับ 26 13 เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราเอาตัวจำนวนเฉพาะมาหารเลยก็ได้ สมมุติเราบอกว่าเราเอาแม่ 13 13 อะไรได้ 26 13 2 26 13 1 13 13 อะไรได้ 16 มีไหม ไม่มี เมื่อไม่มีทำไงคะ ชักลงมาเหมือนเดิม แบบนี้ โอเค ต่อไปหารใหม่ เราจะหาร ครน.เนี่ย เราจะหารจนกว่าทุกตัวจะเหลือเลข 1 นะคะ ต่อไป อันเนี้ยมันเป็น 1 แสดงว่ามันหมดแล้ว มันโอเคแล้ว เราก็เล็งที่ตัวเลขที่ยังไม่หมด ที่ยังไม่ใช่เลข 1 ก็คือ 2 กับ 16 2 กับ 16 เป็นเลขคู่ แม่อะไรหารได้ แม่ 2 2 1 2 2 1 2 2 8 16 ก็เหมือนเดิม หารอีก อันนี้เรายังไม่เก่งนะ เดี๋ยวพอเก่งแล้วจะสอนสูตรลัดให้แบบทำแป๊บเดียวเสร็จ เหมือนเดิม เหลือ 8 ตัวเดียว 8 เนี่ยก็เป็นเลขคู่ใช่ไหม เลขคู่ของนักเรียน นักเรียนก็ใส่แม่ 2 1 ชักลงมา 1 ชักลงมา 2 อะไรได้ 8 2 4 8 ก็หารอีก เลข 4 ก็เลขคู่ แม่ 2 ได้ 1 1 2 อะไรได้ 4 2 2 4 แล้วก็หารอีกทีหนึ่งก็เป็นแม่ 2 นะคะ ก็จะได้ 1 1 แล้วก็ 1 ครบแล้วได้ 1 3 ตัวแล้วทำไงลูก ขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้เรียบร้อยนะคะ เวลาจะตอบเราจะใช้ตัวหน้าทั้งหมดมาตอบ จำได้ไหม เดี๋ยวคุณครูขอลบข้างๆเนาะ พื้นที่เริ่มไม่พอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตอบข้างๆกัน ตอบ นักเรียนก็ลอกตามโจทย์เลย เนี่ย จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร 26 และ 65 ได้ลงตัว ถึงได้ลงตัวเลยนะ คือ เดี๋ยวนักเรียนเขียนเองนะคะ สมมุติไอ้ตรงเนี้ยนักเรียนเขียนเอง นักเรียนลอกจากข้างบนลงมาเอง คือ นักเรียนเรียงเลข 2 มีทั้งหมดกี่ตัวลูก 2 4 ตัว 1 2 3 4 คูณ 5 คูณ 13 หรือ มี2 4ตัวแปลว่า2ยกกำลัง4คูณ5คูณ13เราไม่จำเป็นต้องคูณเป็นตัวเลขก็ได้เราตอบแค่นี้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเวลานักเรียนไปสอบในม.1 แล้วมันไม่มีแบบนี้นะแสดงว่านักเรียนต้องคูณเลขนะคะ นักเรียนไปลองคูณก็ได้ว่าได้เท่าไหร่แล้วนักเรียนก็ใส่คำตอบ อันนี้ข้อนี้ให้ตอบเป็น3อันละกัน3อย่าง ตอบมาค่ะ ต่อไปครูต้อยต้องจัดหนังสืออย่างน้อยกี่เล่มเจอคำว่าอย่างน้อย เริ่มรู้แล้วอย่างน้อยแปลว่าอะไรอย่างน้อยแปลว่าเจอคำว่าน้อยน้อยเอาไปหา ครน เพื่อให้นักเรียนอ่านครั้งละ10คน15คนหรือ18คนเวลาทำโจทย์นะคะนักเรียนคอยระวังที่หน่วยของมันด้วย ถ้าหน่วยเหมือนกันแสดงว่าโจทย์ใจดีโจทย์ไม่ได้หลอกอะไรเรามาเราใช้ตัวเลขได้เลย10 15 18แต่ถ้าหน่วยไม่เหมือนกัน เช่นอาจจะเป็นคำว่าบาทสตางค์สตางค์เราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวเราจะเจอไปอีก เวลาที่เป็นข้อสอบนะอันนี้ลองทำก่อนอันนี้เป็นแบบ ง่ายๆก่อนเราก็เหมือนเดิมวิธีทำ หาอะไรลูกหา ครน หาครน เพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าหาครนของ10 15แล้วก็18หารเลยละกัน เจอ0เจอเลข0เจอเลข5เจอเลข8อย่าลืมว่าคอควายใจดีจะหารกี่ตัวก็ได้หารได้ทั้ง3ตัวก็ได้2ตัวก็ได้1ตัวก็ได้แล้วแต่เรา สมมุติว่า เราเจอ0กับ5ครูเอาไหม5ละกัน5อะไรได้10 5 2 10 5 3 15 5อะไรได้18มีไหมคะ ไม่มีไม่มีก็ชักลงมาให้มันเป็น18เหมือนเดิม ต่อมา หารต่อ เจอ2เจอ3เจอ18 2เป็นจำนวนเฉพาะและ3ก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นแล้วแต่นักเรียนว่านักเรียนจะเอาเลขไหนขึ้นก่อนก็ได้สมมติครูเอา2ก่อนละกัน2อะไรได้2 2 1 2 2อะไรได้3มีไหมไม่มีชัก3ลงมา2อะไรได้18 2 9 18ตัวแรกหมดแล้วเป็น1แล้วโอเคเหลือ2ตัวหลัง นักเรียนก็หารใหม่3กับ9 3ไม่มีใครหารได้นอกจากแม่3เมื่อเป็น1และชักลงมาได้เลยเตรียมเสร็จ3อะไรได้3 3 1 3 3อะไรได้9 3 3 9โอเคไหมคะ ต่อไป ตัวล่าง นักเรียนใช้แม่ 3 เพราะว่าลายเหลือ 3 ตัวสุดท้าย ซึ่ง 3 เนี่ยมีแต่ตัวมันเองเท่านั้นที่หารได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 1 1 แล้วก็ 1 หมดไหม หมดแล้ว ดังนั้นเป็น 1 1 1 ครบและ 3 ตัว นักเรียนก็ขีดเส้น ขีดเส้นใต้ 2 เส้น เวลาตอบนักเรียนจะต้องเอาข้างหน้ามาตอบนะคะ ตอบ นักเรียนก็ตอบว่า ครูต้อย ต้องจัดหนังสือ อย่างน้อย เอาข้างหน้ามาตอบ ตรงนี้ มาสรุปตอบตรงนี้ เรียงเลขให้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณครูช่วย เป็น 2 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 5 นักเรียนไปคูณกันเองว่าได้เท่าไหร่นะคะ และนักเรียนก็ใส่คำตอบได้เลย อย่าลืมหน่วยด้วยเล่ม โอเคไหม ต่อไปข้อ 4 เขาบอกว่าเจ้าของร้านขนมไทยต้องการขนมกล้วย 40 ชิ้น ขนมตาล 60 และขนมใส่ไส้ 45 ชิ้น ใส่ถุงถุงละเท่าเท่ากันให้ได้จำนวนมากที่สุด ไฮไลท์ เจอคำว่ามากที่สุด ไฮไลท์ได้เลย เมื่อไฮไลท์เสร็จปุ๊บ เขียนด้วยมาก มากก็คือมอม้า มอม้าก็ต้องเป็นหา หอ รอ มอ เพราะนั้น พอได้ปุ๊บ อย่าลืมเช็คที่หน่วย ว่าหน่วยของตัวเลขหน่วยเดียวกันไหม เป็นชิ้น ชิ้น ชิ้นเหมือนกัน โอเค ใช้ตัวเลขได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือวิธีทำ ข้อนี้ก็คือหาหรม หรม หรม ก็ต้องทุกตัวต้องหารได้เหมือนกัน 40 60 แล้วก็ 45 นักเรียนดูนะคะ 0 0 5 ใช้แม่อะไรลูก ใช้แม่ 5 5 อะไรได้ 40 5 8 40 5 อะไรได้ 60 หารทีละตัวก็ได้ เหมือนที่คุณครูสอนแยกออกเป็นทีละตัว 5 อะไรได้ 6 5 1 5 เหลือเศษ 1 กลายเป็น 10 5 อะไรได้ 10 5 2 10 5 อะไรได้ 45 5 9 45 มี 8 มี 12 มี 9 มีแม่อะไรที่มาหารได้อีกไหม นักเรียนลองคิด มีแม่อะไรที่มาหารได้อีกไหม 9 ถ้าเป็น 9 9 ก็จะหารได้ก็คือแม่ 3 8 กับ 12 ก็คือแม่ 2 ถ้าเอาแม่ 2 มาหาร 2 ก็จะติดที่ 9 หารไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเอาแม่ 3 มาหารก็ไม่ได้ทั้ง 8 แล้วก็ไม่ได้ทั้ง 12 เพราะฉะนั้นต่างคนต่างไม่มี ถูกต้องไหมลูก เมื่อไม่มีใครมาหารได้แล้วนักเรียนทำไง จบยัง จบแล้ว เมื่อจบแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ 2 เส้น นักเรียนก็บอกเล็กๆให้ตัวเองว่าเนี่ยมันติดตรงนี้ ติ๊กถูกแวะ ก็ติดตรงนี้ เนาะ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วบอกตัวเองแล้วเรียบร้อยนักเรียนตอบดีกว่า ตอบตอบ ทวนคำถามด้วย ต้องจัด ขนม ทั้งหมด ถุงละ ตอบเองไม่บอกแล้ว คิดเองว่าจะต้องเอาตรงไหนมาตอบ อย่าลืมนะ เอาตรงไหนมาตอบก็ใส่ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปข้อ 4 เขาบอกว่าเจ้าของร้านขนมไทยต้องการขนมกล้วย 40 ชิ้น ขนมตาล 60 และขนมใส่ไส้ 45 ชิ้น ใส่ถุงถุงละเท่าๆกันให้ได้จำนวนมากที่สุด อ้าว ไฮไลท์ เจอคำว่ามากที่สุด ไฮไลท์ได้เลย เมื่อไฮไลท์เสร็จปุ๊บ เขียนด้วย มาก มากก็คือ มอม้า มอม้าก็ต้องเป็นหา หอ รอ มอ เพราะนั้น พอได้ปุ๊บ อย่าลืมเช็คที่หน่วย ว่าหน่วยของตัวเลขหน่วยเดียวกันไหม เป็นชิ้น ชิ้น ชิ้นเหมือนกัน โอเค ใช้ตัวเลขได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือวิธีทำ ข้อนี้ก็คือหาหรม หรม หรม ก็ต้องทุกตัวต้องหารได้เหมือนกัน 40 60 แล้วก็ 45 นักเรียนดูนะคะ 0 0 5 ใช้แม่อะไรลูก ใช้แม่ 5 5อะไรได้40 5 8 40 5อะไรได้60หารทีละตัวก็ได้เหมือนที่คุณครูสอนแยกออกเป็นทีละตัว5อะไรได้6 5 1 5เหลือเศษ1กลายเป็น10 5อะไรได้10 5 2 10 5อะไรได้45 5 9 45มี8มี12มี9มีแม่อะไรที่มาหารได้อีกไหมนักเรียนลองคิด มีแม่อะไรที่มาหารได้อีกไหม9ถ้าเป็น9 9ก็จะหารได้ก็คือแม่3 8กับ12ก็คือแม่2ถ้าเอาแม่2มาหาร2ก็จะติดที่9หารไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเอาแม่3มาหารก็ไม่ได้ทั้ง8แล้วก็ไม่ได้ทั้ง12เพราะฉะนั้นต่างคนต่างไม่มีถูกต้องไหมลูกเมื่อไม่มีใครมาหารได้แล้วนักเรียนทำไงจบยังจบแล้วเมื่อจบแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้2เส้นนักเรียนก็บอกเล็กๆให้ตัวเองว่าเนี่ยมันติดตรงนี้ติ๊กถูกแวะก็ติดตรงนี้ เนาะ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วบอกตัวเองแล้วเรียบร้อยนักเรียนตอบดีกว่าตอบตอบ ทวนคำถามด้วย ต้องจัด ขนม ทั้งหมด ถุงละ ตอบเองไม่บอกแล้ว คิดเองว่าจะต้องเอาตรงไหนมาตอบอย่าลืมนะ เอาตรงไหนมาตอบก็ใส่ แค่นี้เองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วลูกเขาบอกว่าในการรณรงค์เพื่อเก็บขยะในโรงเรียนเนี่ยของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ย มีนักเรียนชาย18คนนักเรียนหญิง12คนหัวหน้านักเรียนผู้ดูแลกลุ่มนี้ต้องแบ่งนักเรียน